หม้อไฟ Denglun เติ้งใจ นี่ฮาวนะในที่สุดเราก็มีโอกาสมากิน โอ้โอ้โห ความประทับใจก่อนเข้าร้านเพราะหนุ่มคิวก่อนหน้าเขาก็ได้ทิ้งบูฮารีไว้ให้ดิฉันค่ะ โยนมาได้เกือบโดนเท้า คือยังไงนี่วัฒนธรรมโยนบูฮารีเสี่ยงทายโยนมาลัยหาคู่หรือว่ายังไงร้าน
ร้าน
火社 หรือว่า Fire Room ที่เขาบอกว่ามาทีไรก็คนแน่นส่วนวันนี้ก็คือคนเยอะอยู่ค่ะ อยู่ประเทศจีนมาหลายปีวันนี้ก็ได้มาลองแล้วในที่สุด อันนี้เป็นน้ำมันงานะคะ เอาไว้จิ้มเนื้อใส่กับน้ำจิ้มคนจีนบอกว่าไม่เลี่ยนแต่คนไทยสำหรับเราก็รู้สึกมันคือน้ำมันอยู่ดีร้านของเขาก็คือจะเป็นสีแดงค่ะ
เมน
เพิ่มความอยากอาหาร แต่เห็นพนักงานแล้วก็คือสีขาวชนะค่ะแว่นเต้าใจพนักงานเขาก็คัดหน้าตามาเหรอวะอ่ะทุกคนมาดูเมนูของเขานะคะ
เอา
ราคาก็เหมือนหม้อไฟทั่วไปนะคะ แต่ตอนนี้หักคะแนนแล้วค่ะ เต็มสิบเหลือห้าเพราะว่าอะไร เขาไม่มีหมูสามชั้นแก ความหวังที่ฉันจะได้กินหมูสามชั้นสไลด์บางๆ จุ่มกับหม้อไฟนั้น แล้วเลือกแบบหม้อยวนยางกัวนะคะ ก็คือเป็นหม้อแบบว่าสองซุปแบบนี้พอเห็นกล่องทิชชู่ปุ๊บโอเคให้อภัยก็ได้
พอเห็น
แต่พอเห็นราคาปุ๊บแม่ทิชชู่แพงมากกล่องละยี่สิบอะเอาดีๆนะเกียบก็มาแบบเลโก้แบบนี้อีกแล้วค่ะ
ตะเกียบ
ไม่เป็นไรหรอกสำหรับผู้ชายนั้นเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาค่ะ
ไม่
อันนี้เป็นเนื้อปลาคล้ายๆปลาหิมะทุกคนคืออร่อยมาก ส่วนเนื้อปลาของเขา น้ำซุปเขาก็ดีนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือของเขาจะแยกมาเป็นโต๊ะๆแบบนี้เพื่อความอนามัยนะคะ
น้ำจิ้ม
ไม่ได้แบบไปรวมๆกันหลายๆคนเซตมาให้ที่โต๊ะใครโต๊ะมันแล้วก็ผสมเองเหมือนเดิมฟรีจ้าเซตน้ำจิ้มน้ำใจเซตถ้วยชามเนี่ยก็คือคนละแปดหยวนหรือว่าสี่สิบบาทน้ำมันหนึ่งน้ำมันสองลงไปในน้ำจิ้มนะคะ
คือมี แต่ไม่ เติม
จากนั้นก็เติมน้ำซุปลงไปนิดนึงสูตรน้ำจิ้มได้ทำไว้หลายคลิปแล้วทุกคนไปตามดูนะปูอัดของเขานั้นก็คือลงไปไม่ถึงสิบวินาทีแตกออกเป็นแพค่ะหม่าล่าของเขาคือหอมมากๆเลยนะทุกคนมันคือมันหอมไม่เหมือนร้านอื่นอะและเมนูที่ฉันไม่เข้าใจมากที่สุดนั่นก็คือข้าวผัดไข่กับผักดองเข้าใจยังไงเดี๋ยวตามดูเลยตอนนี้มารีวิวน้ำซุปก่อนก็คือมันอร่อยอยู่นะ
น้อง ซุป ไม่
แต่พอกินไปหลายๆคำปุ๊บมันเลี่ยนมาก มันไม่มีหมูสามชั้นแล้วก็เลยสั่งสปะสเปไปเรื่อยเลยนะคะ อันนี้ไม่เป็นปีกไก่ทอดเนาะก็ได้อยู่คุณกิตินั้นก็ได้มีความสุขนะคะ
ส่วน
กับการกินเนื้อวัวรวมกับหญ้าของเขานะคะนางก็ต้มในซุปใสนะ
แล้ว
ไม่ต้มในซุปเผ็ดเลยดูความอนามัยความ healthy ของนางนั้นวัวอร่อยค่ะเขาจะมีเนื้อวัวเนื้อแกะมีทุกเนื้อยกเว้นเนื้อหมูกลับมาที่ข้าวผัดมึงข้าวผัดเป็นอะไรที่กูไม่เข้าใจที่สุดแล้ว
เนื้อ
ก็คือมันเหมือนแบบข้าวเย็นเหลือๆที่มันแข็งๆหรือว่ามันเป็นสไตล์ของเขาก็ไม่แน่ใจนะก็จะแข็งๆแห้งๆอ่ะข้าวเป็นเม็ดๆแข็งๆแห้งๆกินกับผักดองแบบงงๆเสร็จคือมันเลี่ยนมากทุกคนบิมกินหม้อไฟมาหลายที่แล้วบิมรู้สึกว่าที่นี่คือเลี่ยนสุดไรสุดอันนี้คือคิดอยู่ว่าจะรีวิวยังไงไม่ให้ทัวร์ลงมันก็คือเวลาชั้นตังชั้นคลิปชั้นหรือใครเคยกินแล้วเป็นไงบ้างเมาส์มา
แล้วมัน กิน จังหวะ แต่มัน